ตอนนี้เรากำลังทำลายวงสีเขียวนะฮะ ค่อยๆทำลายแล้วกัน ค่อยๆไปฮะ โอเค สวยงาม แบบนี้ไหม สีเหลือง อืม โอเค อันนั้นคืออะไรนะ เฮ้ย มีเหรียญด้วย สีเขียวเขาโหดนะ โอเค โหดเหรอ โหดตรงไหนล่ะ เรียบร้อย ได้เหรียญมาหนึ่งอัน สีเหลือง มีเรื่องเหรอ เจ้าสีเหลือง เจ้าจะมีเรื่องกับเรา โอเค แบบนี้ กิน ยาวๆ กิน อ้าว ไอตัวนี้ เฮ้ย มีปัญหาอะไร อะไรวะน่ะ น้ำถอยหลัง น้ำถอยหลังอะไรอะ เฮ้ย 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 โคตรเท่ อะไรวะน่ะ บินไป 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 <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวนะ ผมกำลังหาเสียงก่อน เสียงเพลงอะ เสียงเพลงอยู่ไหน มีสองเพลงเหรอ อ่ะ ไปยึดเมืองนะฮะ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สาม แน่มีปัญหาสีเหลือง สีชมพู ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้โฆษณาจะมาอีกแล้ว โฆษณามาบ่อยจัง งั้นก็ปิด อันนี้เราเล่นกับใครเนี่ย โอเค โอเค อย่างนี้นี่เขาทำอะไรเราไม่ได้นะฮะ น่า เอาไงล่ะ โหโคตรขี้โกงอะ อ่า ทำไมเขาอ่อนใจแบบนี้เพื่อนๆอ่า ตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งนะ สุดยอดอะ อันดับสอง อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตอนนี้ เราโคตรโหด โคตรโหด เอ้า โอเค แบบนี้เหรอ อ่า ไอ้สีเหลือง มาทำอะไรเราล่ะสีเหลืองเนี่ยนะ โอเค ตอนนี้ อะไรวะ เฮ้ย แล้วตอนนี้ เราเป็นอะไร ตอนนี้สีของเราเปลี่ยนนะ อ่า แค่นี้เหรอ สีดำมีปัญหา อ่า ตัวนี้เข้ามากินเราเฉย งงอ่ะ เอาอีกแล้ว อะไรนะโฆษณาโฆษณามาอีกแล้วโฆษณามาอีกแล้ว ตอนนี้เราไปทำลายสีดำเฉยนะฮะ โอเค โอ้โหลายหูลายตาไปหมดเลยน้ำเนี่ย โอเค อันดับหนึ่งนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้มันไปสู้กันละ นั่นแน่อันแน่ อ่าสีเขียวตอนนี้เรากำลังไปประชันกับเขาอยู่นะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเกือบเอ้าชนตัวเองตาย โอ้เอ็นดูตัวเองจัง โอเคเราปลดล็อก skin ใหม่ แต่เน็ตมันชอบขึ้นมาไง โอเคมา มา อ้าวชนตายอีก โอ้สวยงามจริงๆโอเคตอนนี้ เราอยู่ในโลกที่มีอันดับหนึ่งอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืมกินสีเหลืองไปนะค่อยๆกินไป เอ้ยมีปัญหาแล้วเจ้า ค่อยๆไปนะฮะ เราไม่อะไรมากนะ <laughs> เรากินสีเหลืองไว้ อืมแบบนี้มีคนตาย นั่นแน่นั่นแน่ โอเค ฮึบนั่นแน่สีเหลืองเรียบร้อยฮะจบข่าว อืม เพลงหมด ต้องต้องวนเพลงโอเค โอเคฮะนี่เล่นแบบไม่มองจอนะฮะ นี่ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย โอเคเราอยู่อันดับเจ็ด ก็ยังไม่อะไรมาก อยากเป็นอันดับหนึ่งนะฮะก่อนหยุด stream อ่าตอนนี้เป็นช่วงทดสอบ stream นะครับอาจจะผิดพลาดอะไรไปก็ฝากขออภัย ท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็โอเคสีม่วงหาเรื่อง โอเคตอนนี้ไม่มีใครมายุ่งย่ามอะไร เฮ้ยเอาดี กินรวบอะ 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 อ๋อแบบนี้สินะที่จะได้อันดับหนึ่งอะ <laughs> เออ โอเค สวย เฮ้ย อันแน่ อันแน่ เขียนรวบนะฮะ ตอนนี้เราอยู่อันดับหนึ่งเฉย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม stream นะครับ ก็ อาจจะยังไม่ช่ำชองนะครับ ไว้จะปรับปรุงตัวครับ ขอบคุณครับ